สวัสดีครับ จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สองข้างทาง ในเขตอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผมเดินทางจากเมืองขอนแก่นนะครับ มา ตามทางหลวง มิตรภาพหมายเลข2ขอนแก่นอุดรธานี พอถึงบ้านคำแก่นคูนก็เลี้ยวซ้ายไปเขื่อนอุบลรัตน์ ตามทางหลวงหมายเลข 2109 นะครับอำเภออุบลรัตน์ แล้วก็ มาเรื่อยๆ ตามทางหลวง 2146 ข้ามช่องเขาขาด ถึงอุทยานภูเก้าภูพานคำ รวมระยะทาง 63 กิโล ช่วงนี้เราลงจาก เขาภูเก้าภูพานคำแล้วนะครับ กำลังไป อำเภอโนนสังนะครับ มาชมบรรยากาศสองข้างทาง อำเภอโนนสังดินแดนสันเขื่อนอุบลรัตน์ทิวทัศน์ภูเก้า ข้าวสาร ชาวบ้านถิ่น น้ำตกรินตาดโตน ภักษาหาร มากับ ภักษาหารมากล้นกุ้งป่านะครับ อันนี้เป็นคำขวัญของอำเภอโนนสัง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดหนองบัวลำภูประมาณ 42 กิโลเมตร อำเภอนี้ มี 10 ตำบลนะครับ คือตำบลโนนสัง ตำบลโคกใหญ่ หนองเรือ โคกม่วง นิคมพัฒนา บ้านค้อ กุดดู่ ปางกู่ บ้านถิ่น และ ตำบลโนนเมืองนะครับ ว่างๆเพื่อนๆก็ มาชม บรรยากาศ แล้วก็ขับรถมาเที่ยว อำเภอโนนสังนะครับ ซึ่ง มีทั้ง ธรรมชาติสวยงาม มีวัด ป่า สำหรับ บำเพ็ญ ภาวนาแล้วก็ทำบุญนะครับ มากมายหลายวัด แล้วก็มีแหล่งโบราณคดีกุดกวางสร้อย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านกุดกวางสร้อย หมู่ที่2 ตำบลบ้านถิ่น นะครับ มีการขุดค้นโบราณคดี มาแล้ว2ครั้ง ในปี 2517 แล้วก็ 2534 เป็นแหล่งที่ขุดพบโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีอายุประมาณ 2,500 ปีนะครับ ได้แก่ภาชนะเครื่องปั้นดินเผาคล้ายกับวัฒนธรรมบ้านเชียง โครงกระดูกมนุษย์ กำไลสำริด เครื่องมือเหล็กนะครับ แล้วก็โบราณวัตถุต่างๆมากมายนะครับ ได้นำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ขอนแก่น และก็ในบริเวณบ้านยังได้สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ บ้านกุดกวางสร้อย เพื่อจัดแสดงวัตถุโบราณบางส่วนให้ได้เที่ยวชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตในตัวเมืองอำเภอโนนสังแล้วนะครับ เป็นอำเภอชนบทเงียบสงบ ไม่พลุกพล่าน อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ